ตำแหน่งปีกในโลกฟุตบอลนี่ถูกวิวัฒนาการมาไกลเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะมองไปทางไหนเราก็จะเจอแต่ปีกที่ใช้การวิ่งตัดเข้าใน แล้วก็ปั่นด้วยเท้าข้างถนัดให้เข้าโกล ส่วนปีกที่เปิดบอลแม่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องพัฒนาเกมรับ แล้วก็ลงไปเล่นเป็นวิงแบ็กแทน แต่ถ้าในสมัยก่อนที่ปีกเนี่ยรับหน้าที่เป็นตัวครอสบอลแล้วก็ไม่ว่าใครก็ต้องพูดถึงเขาคนนี้ครับ David Beckham วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าฝีเท้าของเขาที่ถูกกลบด้วยหน้าตาอันหล่อเหลาของเขาเนี่ยมันจะดีสักแค่ไหนนะครับ ไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง เทพลูกครอส แม้ในปัจจุบันนะครับก็ยังหานักเตะที่เปิดบอลจากริมเส้นหรือที่เรียกว่าลูกครอสได้แม่นเท่าเขายากนะครับ ไม่ว่าเป้าหมายในการครอสบอลของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงไหน เขาก็สามารถเปิดโค้งๆให้บอลย้อยเข้าหัวเพื่อนของเขาได้ทันทีเลย ข้อที่สอง การวางบอลยาว อีกหนึ่งสิ่งที่เขาทำได้ดีนะครับก็คือการใช้ลูกส่งระยะไกลของเขานะครับ ซึ่งความแม่นก็ไม่ได้เป็นรองลูกครอสของเขาเลยด้วยซ้ำทำให้ไม่ว่าจะได้บอลตรงไหน เขาก็สามารถสร้างโอกาสให้ทีมได้นั่นเอง ข้อที่สาม ลูกยิงไกล แน่นอนว่าการเปิดบอลยาวได้ไกลแล้วก็แม่นเนี่ยมันก็ทำให้เขามีพลังยิงที่สูงแล้วก็แม่นยำตามไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะลูกวิ่งมาปั่นหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยถือว่าเป็นลูกไม้ตายของเขาที่ใช้อยู่บ่อยๆนะครับ ถ้าโกลยืนตำแหน่งไม่ดีก็คือเข้าแน่นอน ที่สี่ ลูกตั้งเตะ จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าคนที่เปิดบอลแล้วก็ยิงบอลได้แม่นยำมากๆเนี่ยสามารถวางบอลให้อยู่นิ่งๆ แล้วก็ใช้เวลาเล็งได้เต็มที่นะครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเบคแฮมได้เล่นลูกตั้งเตะ คูณความแม่นยำเพิ่มอีกสองเท่าได้เลยครับ ข้อที่ห้า ความขยัน อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนลืมกันนะครับก็คือเขาเป็นนักเตะที่ขยันมากๆ เขาใช้การวิ่งขึ้นลงตลอดเวลาเพื่อทำให้เกมไหลลื่น แล้วก็ช่วยให้ทีมเล่นง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามีคนวิ่งหาพื้นที่แล้วก็ช่วยเกมรับตลอดนั่นเอง เล่นบอลแบบ David Beckham ต้องทำยังไง ฝึกลูกครอส แน่นอนนะครับว่าการจะเล่นแบบ David Beckham ก็คือการเล่นแบบปีกสไตล์โบราณนะครับที่เน้นการเปิดบอลจากด้านข้างให้เข้าหัวของผู้เล่นของฝ่ายเรานะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดแรกที่ควรจะฝึกให้แม่นแล้วก็ทำให้ได้ดีตลอดนั่นเองครับ ฝึกเปิดบอลยาว แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราครอสแม่นเนี่ยลูกบอลยาวจากแนวลึกของเราก็ควรจะแม่นตามไปด้วยนะครับ เพื่อให้มีโอกาสในการทำประตูได้มากขึ้นจากแดนตัวเองนะครับ ผสมลูกปั่นโค้งกับการยิง การยิงไกลไม่จำเป็นต้องซัดเต็มข้อให้บอลพุ่งเข้ากรอบเสมอไปนะครับ เราสามารถปรับใช้การเปิดลูกครอสที่เราต้องใช้การปั่นโค้งๆนะครับ มาปรับกับการปั่นโค้งหน้ากรอบเขตโทษได้นะ ยิ่งเราเปิดได้แม่นเท่าไหร่ ลูกปั่นโค้งของเราก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้นเช่นกันนะครับ ฝึกลูกนิ่ง แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณทำตามสามข้อที่ผมบอกมาได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดลูกครอส การเปิดบอลยาว หรือว่าการปั่นในการยิงนะครับ ลูกนิ่งที่ควรจะทำได้ก็ควรจะต้องดีกว่าลูกที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับ เพราะว่าคุณได้จับบอลให้อยู่นิ่งๆ แล้วก็ได้เล็งแล้ว ควรจะอันตรายกว่าสามข้อที่ผมพูดมานะครับ เพิ่มความฟิต สิ่งสำคัญในการเล่นแบบเบคแฮมก็คือเราต้องวิ่งขึ้นลงได้ไม่หมดนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องใช้แรงในการเปิดบอลยาวในการยิงไกลอะไรเนี่ยใช้แรงค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งการที่เรามีความฟิตมากจะทำให้เราสามารถควบคุมลูกบอลได้ง่ายขึ้นนะครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเล่นแบบ David Beckham นะครับ เป็นนักเตะที่ ต้องยอมรับว่าเขามีฝีเท้าที่ก็ไม่ธรรมดานะครับ แต่แค่ว่าหน้าตาแล้วก็ความโด่งดังของเขาเนี่ยมันมากลบจุดนี้นะครับ จนหลายคนคิดว่าเอ๊ะบางทีเขา overrate แล้วก็หรือว่าเก่งเกินไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าวัดกันที่ฝีเท้าตรงๆแล้วเขาก็ถือว่าไม่เป็นสองรองใครในการเล่นปีกเหมือนกันนะครับ คิดว่าน่าจะมีหลายคนอยากเล่นตาม แล้วก็คลิปนี้น่าจะพอช่วยเป็นแนวทางให้ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปหน้าอยากได้เป็นนักเตะคนไหนหรือว่านักเตะทีมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองหยิบมาทำดูนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วครับ ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ สวัสดีครับ